นี่คือ AR16 นะครับ หรืออีกชื่อนึงก็คือ MK8 ตัวท็อปสุดของร้าน เป็นตัวที่เราควรจะทำแต่ง full set ตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักที วันนี้เรามาจับแต่ง full set นะครับว่าตัวนี้แต่งแล้วมีอะไรเพิ่มมาบ้างและสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โดยที่น้ำหนักของน้องนะครับจะอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.3 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ถือว่าหนักเลย พอรวมของแต่งอะไรเข้าไปเนี่ยก็หนักจะแบบ 2.7 เลยได้เลยนะครับ ถือว่าโคตรดีนะครับ ตัวนี้ magazine น้องเป็น magazine แบบอัตโนมัติ หมายถึงว่าปกติมันเป็นแม็กไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมต้องดึงโหลดลูก แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ก็คือแค่ใส่แม็กเข้าไป ก็คือมันจะโหลดลูกทันทีนะครับ เดี๋ยวลองดูฟัง เห็นไหมฟังเสียงเอาอีกรอบหนึ่งนะ 1 2 3เป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีโหมดพิเศษนะครับ เพิ่มมาเยอะหน่อยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ โหมดของเราจะมีโหมดนี้ automatic นะครับ โหมด semi นะครับก็คือ ทีละลูกใช่ไหม แต่ถ้าเราทำการปรับไปที่โหมด safe นะครับ แล้วทำการกดค้างนะครับ แล้วฟังเสียงนะ ไม่แน่ใจในกล้องในไมค์จะได้ยินไหม มันจะมีเสียงดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วให้เรากด 3 ทีฮะ นี่แล้วทำการไปปรับไปที่โหมด semi นะครับ แล้วเราสามารถจะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เป็นโหมด binary กด 1 ออก 1 นะครับ ปล่อยออก 1 นะครับ เป็นโหมด binary ถ้าเราปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นโหมด safe นะ กดค้าง แล้วทำการกด 4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 ปรับไปที่โหมด automatic นะครับ ลองดูนะ จะยิงแค่ 3 นัดเท่านั้น ต่อให้เรากดค้างนานแค่ไหน นี่ เรียกว่า burst shot นั่นเอง เป็น burst mode เนาะ ก็ยิงทีละ 3 ลูกนั่นเองนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เอาเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็น scope พับข้างนะครับ ก็คือเป็น scope ซูมประมาณ 2-3 เท่าเนาะ สามารถที่จะเข้ามาเพื่อซูมได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็ทำการกดแบบนี้นะครับ ก็ดึงออกไปเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยนั่นก็คือน้องเป็น holo นะครับ จุดแดงนะครับ ตัวนี้จะกดเปิดแล้วจะมีจุดแดงแบบนี้จริงๆนะครับ ปรับไม่ได้นะ ไม่สามารถที่จะปรับซ้ายปรับขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ก็คือเปิดปิดอย่างเดียวเท่านั้นอย่างที่เห็นเลย ถ้าเราใช้คู่กันเนี่ยเราก็จะเห็นจุดแดงในตัว scope ซูมตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคไหมอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ อันต่อมาคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ DBAL นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเหมือน PEQ นั่นแหละ ก็คือสามารถที่จะเปิดตัวไฟฉายได้แบบนี้ นี่ไฟฉายได้ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นกระพริบนะฮะ แล้วก็กระพริบช้าลง แล้วก็ปิดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างที่ปุ่มเดิมนะฮะ มันจะมีตัวเลเซอร์ออกมาแบบนี้ นี่มีเลเซอร์ออกมาแบบนี้เลย และเป็นเลเซอร์ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ กดค้างอีกทีหนึ่งก็คือจะปิดนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับสามารถปรับเลเซอร์ได้อีกนะครับ ก็คือเรามีหมุนทางนี้คือเพื่อซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็คือขึ้นลงนะครับ เนี่ยปรับได้ด้วย เพราะฉะนั้น ยิงตรงแน่นอน ยิงแม่นแน่นอนนะครับ ให้เราทำการ test ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการปรับอีกทีหนึ่งโอเคไหมโอ้สวยมากจริงและอย่างสุดท้ายนะครับ นี่คือกระบอกไฟที่แพงที่สุดนะครับ ก็คือตัว taser แบบมีควันนะครับ ก็คือถ้าใช้แล้วเนี่ยเวลามีเซ็นเซอร์ผ่านเนี่ยตัวควันก็จะออกมาด้วยนะครับทำลูกเรืองแสงได้ด้วย แล้วก็ยิงออกมามีควันด้วยนั่นเองนะ อันนี้คือแบบจัดเต็มที่สุดแล้วนะครับ หมดนี่ก็บอกเลยว่า 10 ใบเถาเกินแน่นอนนะครับบอกเลยว่าเกิน แต่ว่าใครชอบมันก็เป็นนานาจิตตังเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปนะครับในการยิงเนาะว่าลองแล้วสวยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 11 โวลต์ตั้งแต่แกะกล่องนะเนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ดูเนาะก็คือ น้องรัวแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราดึงเนี่ยมันจะมีการค้างโบแบบนี้ด้วย เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้นะครับนี่ปุ่มตรงนี้เพื่อที่จะให้โบกลับมาเหมือนเดิม นี่ค้างโบ หรือกดอีกรอบหนึ่งนะครับค้างไว้แบบนี้ เรามีปุ่มฝั่งนี้ด้วย นี่ปุ่มฝั่งนี้กดนะครับ มันก็จะ เด้งเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างดียังไม่หมดนะฮะ magazine นะครับเราสามารถปลดแม็กได้ฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับ กดฝั่งนี้เพื่อปลดแม็กออกนะครับ หรือฝั่งนี้ก็ได้นี่กดปุ่มฝั่งนี้ก็เพื่อปลดแม็กออกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นไงของเทพจริงๆเนี่ยอันนี้คือตัวท็อปแบบท็อปจริงๆนะ ความแรง 250 FPS นะครับ อัพสปริงได้จะอยู่ที่ประมาณ 290 ถึงเกือบๆ 300 นะครับ ถ้าอัพแล้วนะ เกินกว่านั้นไม่แนะนำกระบอกสูบจะไม่ไหวเอานะครับอ่ะไปยิงกันดีกว่านะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองมายิงกันดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงแบบไอ้นี่เลยนะแบบ auto เลยนะ ทีเนี้ยเราปรับเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่า holo เนาะอย่างที่บอกนี่จุดแดงแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยเลย นี่อ่ะลองยิงดูนะ ว่าสวยแบบไหนไป เอาล่ะเดี๋ยวผมลองปรับเป็นโหมดแบบเรืองแสงอย่างเดียวดูดีกว่า นะครับ ว่ามัน จะเห็นลูกเรืองแสงไหมเฮ้ยเห็นว่าขอปิดไฟนะ โอ้ อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันมีควันออกมาด้วยแบบโอ้โห แบบโคตรสวยเนี่ยควันแบบโอ้โหสวยจริง อันนี้คือหมดแล้วนะคือ <laughs> หมดแบบหมดเกลี้ยงละนะฮะสวยจริงอ่ะเป็นไงบ้างฮะยิงจบไปแล้วโอ้โหสวยแบบสวยมากจริงนะควันออกแล้วก็เลเซอร์นี่ชัดมากเลยนะผมชอบมากนะลูกเรืองแสงเนี่ยถ้าเราแช่ใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดกว่านี้นะของผมมีเนี่ยเป็นลูกเก่าแล้วมันก็จะไม่ได้ชัดมากขนาดนั้นเนาะอ่ะใครที่สนใจนะครับอ่านได้ที่คอมเมนต์หรือว่ากดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย